สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับนี่อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Need for Speed Mobile นะครับเป็นเกมแข่งรถลิขสิทธิ์แท้ที่นะตอนนี้ทางค่ายเกมเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้วนะครับหลังจากที่ test มาหลายรอบนะตัวเกมเปิดให้บริการทั้ง Android แล้วก็ iOS ใน Store จีนนั่นเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศในเกมกันเลย โอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นบรรยากาศตัวเกมนะตัวเกมนี้นะครับสามารถเล่นแบบ Open World แบบนี้ได้เลยนะครับมันจะมีในส่วนของตัวโหมดที่ให้เราเล่นแบบนี้นะครับผมนี่ครับเป็นแผนที่ขนาดใหญ่นะแผนที่ตัวนี้นะครับมันจะค่อยๆเปิดแผนที่ไปเรื่อยๆนะดูดิอันนี้แผนที่เต็มนะ นี่ครับบอกเลยว่าอย่างเจ๋งเลยนะครับนะแล้วก็ในตัวแผนที่นะครับมันจะมีในส่วนของตัว ด่านที่เราสามารถไปแข่งขันได้นะครับพวกภารกิจต่างๆหรืออะไรแบบนี้นะตรงนี้เราสามารถวิ่ง ชมนกชมไม้ชมวิวต่างๆได้เช่นกันนะครับ เนี่ย ภาพสวยนะ อ่าคือภาพดูดีมากนะครับนี่ โอ้โหดิฟจะตกเลยไม่ใช่ดิฟนะ เลี้ยวจนจะตกเลยนะครับอันนี้ขับให้ดูแบบชิวๆนะครับ นะถ้าลงน้ำเป็นไงอะลงน้ำสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center นี่เราก็ทำการเลือกนะครับแล้วทีนี้เราก็ต้องขับไปในจุดที่แบบเขา mark อยู่นะ นี่ ไปครับ นี่ วิ่งไปยาวๆไปครับยาวไปยาวไป โอ้ภาพนี้ใช้ได้เลยนะในมือถือนี่แบบสุดจัดประหลัดไม่ได้บอกนะผมบอกเองตลอดนะครับว่าภาพสวยนะ <laughs> ผมบอกเองตลอดเลยนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับตัวนี้นะเออ ฟืบ อ่ะถึงแล้วเนี่ยครับผู้เล่นอื่น อ่ะนี่ครับ นี่แล้วก็กดมาแล้วก็มีการตัดเข้า cutscene เท่ๆแบบนี้เลยนะ ในแต่ละฟังก์ชันการเล่นนะครับเฮ้ย โอ้โห มันดูแบบล้ำเวอร์วังอลังการงานสร้างแบบจริงๆเลยนะครับนะในจุดๆนี้นะ ตัว cutscene บางอัน มันไม่สามารถข้ามได้นะอันนี้จะเป็นข้อเสียที่ผมอาอาจจะเซ็งเล็กน้อยนะแต่บางอันก็สามารถทำการข้ามได้แบบนี้เลย นี่ครับแล้วก็ทำการแบบกด tab รัวๆแบบเมื่อกี้นะครับ นี่ มาแล้วนะครับ มันจะเป็นการปลดล็อกในส่วนของตัวรถใหม่ใช่ไหม ดูครับ อุ้ยอย่างเท่เลย ดูครับ นี่แต่จริงๆมันเล่นไปมันเหมือนพวก Speed Drifter นะ <laughs> อารมณ์ Need for Speed เนี่ย แต่เขาเรียกอะไรนะเวลาวิ่งไกลๆแล้วแบบ ยิงในโตหรืออะไรแบบเนี้ยนะครับหรือในตัดนะมันเหมือนเกมอ่า Need for Speed ภาคล่าสุดหรือเปล่า ที่มันเป็นในส่วนของตัว บรรยากาศที่ปรับได้เป็นแบบการ์ตูนแล้วก็เป็นแบบสมจริงอะไรประมาณนี้นะ เนี่ย ดูดิ นี่ประมาณนี้เลยฟึบอันนี้เหมือนให้เราลองรถนะ คือรถแม่งสวยมากท่านผู้ชมครับ นี่ให้เราหรือเปล่า ให้เราลองก็ให้เราเถอะนะครับ ทำเวลาได้ประมาณนี้นะ อ่ะเราจะเล่นอื่นต่อก็นี่ครับรับของนะ มันจะมีตัวภารกิจให้เราเล่นแบบเนี้ยเรื่อยๆนะครับ คอยทำ quest เนี่ยมันจะเป็นภารกิจเนื้อเรื่องนะครับ ตัวเกมไม่มีภาษาอังกฤษนะ ตัวเกมตัวนี้มันเป็นภาษาจีนก่อนนะครับ เพราะว่าตัวเกมเพิ่งเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการนะครับนะ เดี๋ยวเราไปดูโหมดการเล่นอื่นๆเพื่อนอนนะครับ เปลี่ยนพวกระดับสีอะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะมีในส่วนของตัว ค่าความแรงที่แตกต่างกันไปในแต่ละสีอะไรแบบนี้ด้วยนะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่ตัวแมปเรานะครับ แล้วกลับไป นี่ เรามาดูในส่วนของตัวโหมดการเล่นกันบ้างนะ เรามาด้านขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็มาตรงตัว C นะครับ มันจะมีโหมดการเล่นนะ อ่า อันนี้เล่นตามเนื้อเรื่องปกตินะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปแข่งให้ดูนะ อันนี้น่าจะหนีเฮลิคอปเตอร์นะครับ อันนี้จะเป็นโหมดเหมือนภาค Hot Pursuit หรือภาคอะไรที่ทำการหนีในส่วนของตำรวจนะครับ ก็มีให้เล่นนะ เดี๋ยวเราจะเล่นตัวนี้นะครับ นี่ พอเราเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะไปแข่งกัน
湾的竞速赛划分四个赛车组，
นะ มันจะมีสนามการแข่งด้วยนะครับเดี๋ยวลองไปแข่งกันดูนะดูบรรยากาศภาพกราฟิกในเกมแบบเต็มๆนะครับ
同组的车才能同排竞技。随机排位竞速必须选择两个组
แต่ในช่วงแรกจะติดในส่วนของบทสนทนาตรงนี้
每次比赛都会从中随机一个组别。
นี่ครับ เดี๋ยวลองมาแข่งกันดูนะ อู้ไปครับ นำครับผม นี่บรรยากาศในเกมนะ เฮ้ยลืมเลี้ยว <laughs> เราจะพูดเวอร์ไปนะครับ ชืบ คือใครที่เล่น Speed Drifter อยู่แล้ว Speed Drifter ครับ ผมว่ามันเล่นง่ายอยู่แล้วนะ เนี่ย Mario Kart อะไรที่มัน drift drift แบบนี้ได้ครับ มันก็ชิวๆนะ ก็อยู่ที่ผู้เล่นนะครับในการโดนการ drift นะ แล้วก็รถนะครับ มีการปรับแต่งในส่วนอุปกรณ์ในการอัปเกรดอะไรแบบนี้นะครับ รถในเกมนี้ก็มีให้เราแบบปลดล็อกเยอะเหมือนกันนะ นี่ เข้าไปแล้วครับ เส้นชัย โอ้ติดนิดนึง แหมเลี้ยวก่อน จะโดนตามทันแล้วท่านผู้ชม นิดเดียวครับ นี่ โอ้โหลอยอย่างเท่ อย่างเท่ ชื้อ อือ อะไรจะสุดจัดประหลัดไม่ได้บอกขนาดนี้นะครับ จริงๆมีทางลัดด้วยนะเมื่อกี้ แต่เราเข้าไม่ทัน เราต้องดูแบบตัวแมปดีๆนะ บางทีมันมีเส้นทางลับหรืออะไรแบบนี้ให้เราเล่นด้วย ชึบ มันจะไปไกลเลยนะ ลัดได้เยอะเลย ชึบ มันต้องเล่นด่านนี้บ่อยๆนะ เข้าเส้นชัยละ ปึ๊บ ยังไม่จบนะ โอ้โห ไปต่อครับ ไปต่อ ไปต่อ นาทีกว่าๆแล้ว ไปต่อ ไปกันต่อนะครับ ไปกันต่อ ปึ๊บ นี่ โอ้ my god สวยเกิน โอเค นี่ครับจบแล้วได้ที่หนึ่งอะไรประมาณนี้นะอันนี้ก็จะเป็นโหมดแข่งขันนะครับ หลังจากชมโหมดแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้นะถ้าสมมติว่าเราจะไปดูในส่วนของฟังก์ชันอื่นๆใช่ไหมครับเราสามารถเปิดเมนูด้านขวาบนได้เลยนะเราจะกดดูรถตรงนี้ก็ได้หรือว่าเราจะกดเมนูหลักตรงนี้ก็ได้นะครับพอกดเมนูหลักแล้วนะครับมันจะมาหน้าเมนูหลักประมาณนี้นะมันจะมีโหมดการเล่นอยู่ด้านขวาล่างนะครับ นี่ถ้ามาตรงตัว C นะครับมันจะมีโหมดการเล่นตามเนื้อเรื่องนะครับที่เราสามารถเข้าไปแข่งตามเนื้อเรื่องได้นะอันนี้นะครับก็น่าจะเป็นการหนีฮอแล้วก็โหมดคล้ายๆ Hot Pursuit นะครับถ้าผมจำชื่อภาคไม่ผิดนะหนีตำรวจนะก็มีให้เล่นเช่นกันนะครับตัวนี้นะ เออแล้วก็ในส่วนของตัวรถด้านซ้ายล่างตัวนี้นะครับก็จะมีโหมด เก็บคะแนน quest อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็อันที่สองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวละครนะ ส่วนอันที่สามนะครับก็จะเป็นรถนะคือรถในเกมนี้ก็จะมีให้ปลดล็อกนะครับตามระดับนะมันมีความแรงตามสีนะ เออความแรงตามสีนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็รถพวกนี้นะครับสามารถทำการปรับแต่งได้ประมาณหนึ่งนะก็เปลี่ยนพวกเครื่องใหม่ๆนะครับที่เป็นแรงสูงๆนะครับมันจะมีแรงตามสีนะเนี่ยแรงตามสี แล้วก็ประสิทธิภาพบางคันนะครับก็ปรับได้สูงสุดประมาณหนึ่งนะแล้วก็แต่งทรงแต่งสีเบื้องต้นก็สามารถทำได้นะครับ แต่อาจจะไม่ได้เยอะหรือว่าลึกเท่าพวก Car X Street นะครับนะเอออาจจะมีปรับเบื้องต้นนะครับเกมนี้มันเหมือนพวก Speed Drifter มากกว่านะ ก็ใครสนใจก็ลองดูกันได้นะครับเกมนี้เข้ายากนิดนึงนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ